เราเอาการเนาะอ้ายเนาะ มื้อนี้บุญมาผลามีกะสิบ่เว้าไปหลายใหญ่ไปห่าง สวดสวดนักดนตรีสีกันกันเนี่ยอ้าย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับช่องหมอลำ Gossip สุผู้สุคนจ้า มีพบก็ต้องมีจากเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาร่วมส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์นำกันเนาะจ้า
ละเสียงฝนริน ใส่หลังคาเฮือนน้อง สาวดอกฟ้าเพชรพ้นทอง มาคิดง้ออยากมีคู่
ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับงานฌาปนกิจของศิลปินนางเอกสาว บุญแต่ง แก้วบัวลา เพิ่นจัดงานขึ้นมื้อที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะ โดยภายในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและก็เสียใจเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นญาติพี่น้อง และก็แฟนคลับแฟนเพลง และก็ผู้ที่ชื่นชอบในตัวศิลปินเนาะจ้ะ ก็ต่างคนต่างร่วมใจเนาะพี่น้อง มาส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์เป็นเทื่อสุดท้าย ก็ถือว่าแฟนคลับแฟนเพลงหรือว่าญาติพี่น้องมาร่วมในงานนี้เป็นจำนวนหลายจ้ะ ก็ตามที่เฮาได้ติดตามข่าวเนาะพี่น้อง ว่าการเสียชีวิตของนางเอกเทื่อนี้เพิ่นจากไปแบบกะทันหันเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงบางคนช็อกหรือว่าตกใจเนาะค่ะ ส่วนนางเอกอินแต่ง แก้วบัวลา นางเอกศิลปินของเฮานี่พี่น้อง เพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและก็มีความนิยมของแฟนคลับแฟนเพลงอยู่บ่น้อยพี่น้อง สำหรับการส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์เทื่อนี้ก็เลยเต็มไปด้วยแฟนคลับแฟนเพลง และก็คนที่ชื่นชอบในตัวศิลปินเนาะพี่น้อง มาร่วมส่งในครั้งนี้ แอดกะเก็บบรรยากาศภายในงานมาให้แฟนคลับแฟนเพลงได้เบิ่งเนาะจ้ะ เฮาไปเบิ่งกันเลยว่าบรรยากาศสิเป็นแนวใด
ใฝ่มุ่งมั่นแสวงหาวิชาความรู้ที่ตนที่ตกทอดจากพ่อแม่ นั่นคือเลือดศิลปินศิลปะโดยเนื้อแท้ เป็นต้นแม่นการขับลำสีพันดอน ขับโสม
เอาไผเอามันเด้อ อย่าต่อมือกันเด้อ เอาไผเอามัน
เนาะ เพราะฉะนั้นทางศิลปินเฮาก็เตรียมให้มีท่านใดแด่ บ่ว่าสิเป็นหมอร้องหมอลำ มาจากหลายๆ ภาคส่วนเนาะ ทั้งครูบาอาจารย์หมอลำเฮา โดยเฉพาะก็มื้อนี้ก็ถือว่าท่านอาจารย์ใหญ่ วันนา แก้วพิรุณ ก็เดินทางมาในนามพ่อเฒ่าเนาะ เดินทางมาร่วมหลาย ก็ขอเชิญเด้อ หมอลำเฮา สำหรับผู้สิรำไว้อาลัยต่อไป ขอเชิญเตรียมเนื้อเตรียมตัวเด้อ พี่น้องหมอลำเฮา
ทุกคนที่มาในงานก็ล้วนแล้วแต่โศกเศร้าเสียใจเนาะพี่น้อง สำหรับการจากไปของศิลปินนางเอกเทื่อนี้เนาะ แต่ว่าทุกคนก็มาด้วยใจ ด้วยพลังที่จะส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์ให้เป็นเทื่อสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ และแอดก็เชื่อว่านางเอกเพิ่นรับรู้ได้ว่าแฟนคลับแฟนเพลงยังคงรักและก็คิดฮอดคิดถึงศิลปินนางเอกมากมายขนาดนี้เนาะจ้าเนาะ และก็ขอให้ศิลปินนางเอกไปสู่สุคติ เป็นนางฟ้านางสวรรค์บนชั้นฟ้าดาวดึงส์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง สำหรับการจากไปของศิลปินนางเอกสาวเทื่อนี้เนาะพี่น้อง กะถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับแฟนคลับแฟนเพลง และกะใครต่อใครอีกหลายๆ คนเนาะจ้า ทุกคนกะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียดายและกะเสียใจหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าศิลปินนางเอกสาวเพิ่นก็มีความสามารถหลายเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นการร้อง การรำ หรือว่าการแต่งเพลง แต่ว่านางเอกก็เลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองด้วยวัยที่มันเร็วเกินไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาทุกคนก็บ่สามารถที่จะรับรู้ถึงภายในจิตใจของเพิ่นได้เนาะพี่น้อง ว่าปัญหาเพิ่นหนักหนาส่ำใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าตามที่เพิ่นโพสต์นี่เนาะค่ะ ขอโทษทั้งแม่และพ่อสำหรับสิ่งที่หนูทำผิดไป มันยากมาก ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาใช้ ขอโทษนะ พี่น้องหลานดูแลตัวเองดีๆ นะ ขอโทษพี่เพื่อนทุกคนที่รบกวนสร้างความร้อนแรง ขอโทษทีมงานทุกคนที่หวังจะร่วมงานกับคุณ ขอให้คุณสู้ชีวิตของคุณ ขอโทษลูกหนี้ทุกคนที่ยืมแล้วหาย หนี้ที่ยืมไปกรุณาคืนพ่อแม่เราด้วย ที่รักดูแลตัวเองดีๆ นะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักคุณ พ่อ แม่ และพ่อ ฉันขอโทษ ขอให้ทุกคนโปรดยกโทษให้ฉันในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ อันนี้ก็คือสารสุดท้ายที่เพิ่นส่งให้เนาะพี่น้อง ก่อนที่เพิ่นจะจบชีวิตลงไปเนาะจ้า อุทาหรณ์เทื่อนี้เนาะพี่น้อง เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งเบิดก็คือมาจากเรื่องเงินเนาะพี่น้อง ก็คือตามที่แอดได้ฮู้ข่าวว่า นางเอกอินแต่งนี่พี่น้อง เพิ่นได้เอาเงินของครอบครัวเนาะพี่น้อง ก็คือเงินประมาณ 700,000 บาทไทย หรือว่า 300 ล้านกีบลาวเนาะพี่น้อง ปรากฏว่าเอาไปให้คนอื่นยืมเนาะ เพื่อว่าจะกินดอกอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าปรากฏว่าลูกหนี้ก็บ่สามารถหาเงินมาคืนได้เนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็เลยไปยืมหนี้ยืมสินเขามาอีก แล้วก็บ่สามารถหาเงินใช้ เจ้าหนี้ได้ มันก็เลยเป็นเรื่องที่พัวพันเนาะพี่น้อง หรือว่าอาจจะเกิดปากเสียงกันในครอบครัว บ่เข้าใจกัน บ่สื่อสารกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เนาะพี่น้อง สำหรับปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเกิดแต่กับศิลปินนางเอกสาวของเฮาผู้เดียว พวกเฮาหรือว่าคนรอบตัวรอบข้าง หรือว่าคนใกล้ๆ ตัวเฮานี่ ก็เจอปัญหาแบบนี้หลายคนเด้พี่น้อง แล้วก็เห็นข่าวอยู่บ่อยๆ ก็คือเรื่องเงินเรื่องทองนี่หลายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะ บางคนเพิ่นอาจสิบ่คือเฮา คิดบ่คือเฮาเนาะ เฮาบ่สามารถที่จะไปตัดสินใจแทนไผได้ ทุกข์ของคนกะบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแอดก็อยากฝากให้พ่อแม่พี่น้องว่า ถ้าไผเจอปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสิน เรื่องเงินเรื่องทอง เฮาก็ค่อยๆ คิด ค่อยๆ หา ค่อยๆ แก้ไปเนาะพี่น้อง ทุกปัญหาทุกอย่างก็คือมีทางออกเบิดเนาะค่ะ แต่กะเฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าแต่ละคนคิดแบบใด แต่สำหรับแอดพี่น้องก็รู้สึกเสียดาย เพราะว่าแอดก็ยังมองว่าศิลปินนางเอกสาวนี่ยังมีโอกาสที่จะหารายได้ หรือหาเงินทองจากผลงานของตัวเอง จากการร้องการรำ เพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็เจอปัญหาเศรษฐกิจโควิดเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นอดทนสู้อีกนิดหน่อย หรือว่าได้กำลังใจจากคนรอบข้างรอบตัว อันนี้ก็สำคัญคือกันพี่น้อง จากหมู่กองเพื่อนฝูง หรือว่าปรึกษาคนที่ใกล้ชิดจั่งซี้ เหตุการณ์แบบนี้อาจจะบ่เกิดขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ก่อนหน้านั้นพี่น้องที่นางเอกจะตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงนี่ เพิ่นกะบอกเป็นลางๆ ให้เพื่อนฝูงหรือเพื่อนสนิทใกล้ชิดได้ฮู้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เคยเปรยๆ กับหมู่สนิทว่า สิตายแนวใดหือ ศพจั่งสิสวย แบบนี้ เพิ่นก็เคยเว้าออกมาแล้วพี่น้อง แล้วอีกลางสังหรณ์หนึ่งพี่น้อง ลางที่จะเกิดเหตุอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง ปรากฏว่ามีงูเข้าไปในร้านส้มตำของเพิ่นที่เพิ่นเปิดไว้อยู่สำนักงานเนาะพี่น้อง ช่วงโควิดที่ผ่านมา ปรากฏว่างูเข้าในร้านเพิ่นน่ะสามครั้งสามเทื่อพี่น้อง เทื่อแรกก็ได้เอาไปปล่อยคืนเข้าป่า เทื่อที่สอง งูก็เข้าร้านอีกพี่น้อง คนในร้านส้มตำก็ได้เอาไปปล่อยอีก แต่ว่าเทื่อสุดท้ายพี่น้อง เทื่อที่สามพี่น้อง งูก็ได้เข้าร้านเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วก็เทื่อนี้ปรากฏว่าคนในร้านหรือว่าลูกค้าที่มาในร้านนะพี่น้อง ฆ่างูตัวนั้นตายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นลางเนาะ เพราะว่าทางบ้านเฮานี่ก็ถือได้ว่าถ้ามีงูเข้าบ้าน เข้าเฮือนเฮานี่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นลางบ่ดีหรือโชคบ่ดี ก็จะต้องแต่งเสียเคราะห์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมเนาะ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวก็มีความเชื่อคือกันเนาะพี่น้อง อันนี้ล่ะพี่น้องก็คือเป็นลางบอกเหตุเนาะ แต่ว่าคนใกล้ชิดเราก็บ่มีไผสังเกตเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ใจเด็ดเดี่ยวเดะพี่น้อง ปรากฏว่าขับรถมาที่สะพานแล้วก็กระโดดลงไปอย่างที่บ่ได้ลังเลอิหยัง ตอนนั้นก็มีคนเห็นเหตุการณ์เพิ่นก็เอามาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ
มีคนเห็นตอนเราโดดเด้อ อันคนที่เห็นเราโดดก็คือหมู่ลูกสาวข่อย เรากำลังขี่รถไกลเมื่อทั้งไห้ทั้งสั่นแล้วก็โทรบอกลูกสาวข่อยเพราะว่าเพิ่นเป็นเสี่ยวกันเด้กูเห็นน่ะนะ เขาก็เลยโทรหาแม่เพิ่นก็แม่นที่เขาก็เลยแล่นมา แต่ว่ารถเราเขาเอาเมื่อแล้วรถเราขี่อะนะรถเก๋งสีดำน่ะ แล้วพอดีเราจอดรถเลย
จอดรถเลยก็ย่างมาเลย
ย่างมาแล้วกระโดดเลยต่อหน้าต่อตาเลยมันก็ไห้สั่นเมื่อ
จักเฮ็ดแล้วเนาะ
ไห้สั่นเมื่อแล้วก็โทรหาหมู่ลูกสาวเอ่ยกับอันผู้เห็นน่ะเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันห้องเฮือนติดกันเด้
เออ
ว่า มะลิว่าอันหมอลำอินแตงโดดครัวอีมะลิก็สั่นซ้ายบายขี้เตาแม่นอีสบ่แม่นกูมาได้นี่ก็ทั้งไห้ทั้งห้องเอ้ยก็บ่แน่ใจเนาะเอ้ยย่านเด็กน้อยเขาเว้าลิ้นนะ
ย่านเขาเว้าเออ
ย่านเขาแบบตาฝาดนะบัดมาเบิ่งก็แม่นอีหลี
มาได้เห็นรถเรา
แม่นรถเราจอดอยู่นี่เขาเอามือแล้วรถ ลูกสาวหมู่ข่อยเห็นกับตาเลย
บ่ได้เรา
ลูกสาวข่อยหมู่ลูกสาวข่อยหั่นน่ะนางแอนน่ะมันมาแต่ตลาด มาแล้วมันเห็นรถมันละเห็นรถสีดำมันละแบบจอดจึงมันละเอ้าคือว่ารถไอ้แตงเฮือนใกล้ๆกันเด้เฮือน ห้านนางแตง
อยู่นี่เนาะ
ห้านนางแตงอยู่นี้และห้านนางที่เห็นน่ะอยู่นี้แต่มีหอมเขาข่อยเห็นอยู่นี้อยู่ภาคนี้ จอดเห็นแล้วมันเอารถไอ้แตงมาหยังละจอดจอดแล้วกระโดดลงเลย
จอดรถโดดมันบ่
ต่อหน้าต่อตามันเลยกลางครัวเลย มันก็ไห้เมื่อโลด เมื่อก็โทรหาลูกข่อยเขาก็แล่นมานี่ เฮือนนั่นใกล้ๆกันน่ะ
ใกล้ๆกัน
แม่เฮือนเลยกับเฮือนเราคนละฝากทาง มันนั่นขี่รถมาแต่ตลาด แต่อีตุนแล้วเนาะขอให้ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยโดยสาธุขอให้ปลอดภัยเนาะ ขอให้เราปลอดภัยเนาะ ก็บอกฟ้าเว้าในอื่นเนาะคือจำปาเว้าขอให้เราปลอดภัยพอเนาะโอ้ยบ่ว่าเอ้ยอินแต่งขอให้เจ้าปลอดภัยเด้อโดยขอบใจเด้อสาธุขอให้เราปลอดภัย
นี่ล่ะพี่น้องก็คือเรื่องราวทั้งเบิด ที่เกิดขึ้นกับศิลปินนางเอก อินแต่งแก้วบัวลาเนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ซอยสอนให้แฟนคลับแฟนเพลงเฮาเนาะพี่น้องอย่าใช้ชีวิตที่ประมาทเนาะค่ะเนาะ ความตายแขวนคอสุบาทย่างคือเพิ่นว่าแหละเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นปัญหา หนี้สินหรือว่าปัญหาส่วนตัวหยังเนาะพี่น้องที่ บางคนนี่ กลืนบ่ได้คายบ่ออกเนาะแต่ว่าเราก็ต้องมีที่ปรึกษาคอยเว้าคอยแนะนำเราเนาะพี่น้องอย่าตัดสินปัญหาโดยคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ และที่สำคัญพี่น้องก็คือกำลังใจของคนรอบข้างเนาะพี่น้องบางเทื่อคำบางคำมันอาจสิ ทำร้ายจิตใจกันเนาะพี่น้องคำพูดบางคำนี่สามารถฆ่าคนได้เนาะอย่างกรณีนางเอกสาวศิลปินของเรานี่พี่น้องเพิ่นอาจสิเจอคำเว้าที่รุนแรงเนาะ เจ้าหนี้บางคนนี่พี่น้องอาจสิโพสต์ด้วยถ้อยคำที่ บ่ดีเนาะหรือบั่นทอนจิตใจเพิ่นก็เลยเกิด การรับบ่ได้เกิดขึ้นก็เป็นได้ อันนี้แอดก็สันนิษฐานเนาะพี่น้อง สำหรับคอมเมนต์บางคอมเมนต์ถามว่าเพิ่นมีแฟนบ่เนาะพี่น้อง แอดก็สืบมาว่าเพิ่นมีแฟนอยู่ แต่แฟนเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ บ่สามารถมาร่วมส่งน้องในเทื่อนี้ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็เอาไว้ส่ำนี้คือซะก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจ หรือว่าเป็นเรื่องราวทั้งเบิดที่เกิดขึ้น แอดก็ขอส่งนางฟ้าท่านนี้สู่สวรรค์ ให้ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ แล้วก็ขอให้นางเอกศิลปินสาวฮู้ว่าแฟนคลับแฟนเพลงยังคงฮัก และก็คิดถึง และก็ยังคงรำลึกถึงผลงานที่นางเอกได้สร้างสรรค์ไว้ให้พวกเฮารุ่นหลังหรือรุ่นต่อมาที่ยังบ่ฮู้จักได้คงเบิ่งสืบไปเนาะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าสิมีหยังมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอลำ Gossip ไว้นำ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
เราเอาการเนาะอ้ายเนาะ มื้อนี้บุญมาผลามีกะสิบ่เว้าไปหลายใหญ่ไปห่าง สวดสวดนักดนตรีสีกันกันแน่ๆ อ้าย ละเสียงฝนริน ใส่หลังคาเฮือนน้อง สาวดอกฟ้าเพชรโพนทอง มาคิดง้ออยากมีคู่ อาศัยอยู่แต่หาลำนอและลอง ฮ้องหาอ้ายกะบ่เห็น ละหรือในชาติก่อนๆ น้องนี่ปราศจากเว้นบ่มีคู่คือเขา เป็นเงาเงาซึมซึม ได้นั่งโศกคือคนบ้า